สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ นำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับผมครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องซี่ตามต่อแนวทาง ลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อชนินครับ หมวดบังหันก็ถือว่า สุดยอดครับผมเลขของพ่อครับ ถึงว่าเพิ่นจะประกบคู่ บ่เข่าครับผม แต่ว่าตัวเด่นของเพิ่น ครับพี่น้องเนาะเด่นหนึ่งแล้วก็ประกบกับเลขเจ็ดครับผมครับจริงๆก็จะมาหนึ่งเจ็ดแหละครับพี่น้องแต่ว่าพอ ผันไปประกบแต่หนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าครับผมเป็นที่น่าเสียดายครับ ถือว่าเลขเด่นของเพิ่นก็เดินดีครับผมหนึ่งสองสามก็กอดข้อกันมากครับพี่น้องสองกับสาม ครับ เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาครับผมพ่อชนินเอาอย่าเผลอได้ครับพี่น้องถือว่าเลขเพิ่นก็เข่าอยู่ครับผมถ้าชุดเต็มเก้าคู่ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อชนิน นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับพ่อกันเลยครับ พ่อชนินครับนำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อครับ โอ้เมื่อกี้พ่อไม่ได้จับหนึ่งเจ็ด เสียดาย ครับผม
ครับเสียดายครับ
ครับ
คือว่าตอน อ่า ที่แรกมันมีมันมันมีสองสองแปดกับหนึ่งเจ็ดนะครับ
ครับ
อีกอีกสูตรหนึ่งอ่ะทีนี้ผมผมก็เลยดึงสองแปดเข้ามาแทนแทนหนึ่งเจ็ด
ครับ
ครับผมก็ยัง <laughs> ผมก็ยังเสียดายอยู่นะครับ
เสียดาย ครับ
โอ้ สงสัย เอฟ ซี ยังไม่ถูกหรอกครับ
ถ้าถ้าจะจับหมดก็แปดคู่เก้าคู่นะเข้าแน่พ่อ
ครับใช่ครับ
ครับ
อ่าปกติมันผมชนแล้วมันได้ประมาณ
ห้าคู่
มันได้ประมาณเจ็ดคู่นะครับ
ครับผมเจ็ดคู่
ครับเจ็ดคู่ผมเลย ผมเลยเลือกเอามาอีกนะครับให้มันน้อยน้อยคู่ลงมานะครับ
ครับ
ครับแต่ทีนี้ ทีนี้พอพอผมส่งให้ก้าวมาเชียร์แล้วนะทีนี้ ไอ้สูตรที่มันหลุดไปนะครับผมลองทำขึ้นมาใหม่อ่ะทีนี้สองตัวมาตัวนะครับ
ครับ
ครับมันมันได้หนึ่งกับศูนย์มันชนที่หนึ่งครับ
ครับผม
ผมยังโอ้โหเสียดายครับเสียดายมันชนที่หนึ่ง
อืม ครับพ่อ
ครับถ้าชนที่หนึ่งมันก็มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับ
ครับ
ครับพอดีผมดึง หนึ่งแปดกับหนึ่งเก้ามา ครับเป็นเป็นเน้นเยอะที่หนึ่งเก้านะครับ
ใช่ครับผม ไม่มาเลยนะพ่อเสียดายหนึ่งเก้า
ครับเสียดายครับ ครับ แต่ว่าแต่ว่าครั้งนี้เดี๋ยวผมผมมีพิเศษสามตัวนะครับ
ครับผม
สามตัวตรงโต๊ะนะครับ
ครับ
เพราะว่า มันมันเข้ามาสองสามงวดแล้ว
ครับผม
ชุดวินนะครับ
โอเคพ่อ
ครับ
สามงวดแล้ว
ครับ มันจะมีอยู่สิบชุดนะครับ
ครับผม
สิบชุดแล้วผม ผมจะเน้นให้เจ็ดชุดนะครับ
ครับ
ครับก็พอเล่นได้นะครับนิดๆหน่อยๆลองดูนะครับ
ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ สิบชุด เข้าก็มีลุ้นนะครับผมสามตัว
ครับเพราะว่างวดที่แล้วนี่มันติดหนึ่งไงครับผมผมผมจะเอาติดหนึ่งมันมันก็เข้า
ครับผม
อ่าเดี๋ยวงวดนี้ตัวเด่นนะครับ
ครับพ่อ
ครับสองสามสี่นะครับตัวเด่น
สองสามสี่ครับผม
ครับตัวประกบก็เก้าศูนย์หนึ่งครับ
ประกบเก้าศูนย์หนึ่ง
ครับใช่ครับแล้วก็ตัวเด่นที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าสองตัวที่ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับ
ครับผม
งวดนี้มันได้แปดกับเก้านะครับ
แปดกับเก้า
ครับใช่ครับแล้วมันชนกันที่เลขเก้านะครับ
ครับผม
ครับผมก็จะไม่จับให้เก้าคู่หรอกครับผมจะจับให้สามคู่นะครับ
ครับ
สองเก้า
สองเก้า
สามเก้า
สามเก้า
สี่เก้าครับ
สี่เก้า
ครับ ผมเน้นให้สองเก้ากับสามเก้านะครับ
สองเก้ากับสามเก้าครับผม
ครับใช่ครับ ที่เหลืออีกที่เหลืออีกหกชุดก็ถ้า เอฟ ซี พอมีงบก็จับเอานะครับ
ครับผม
ครับอันนี้ก็คิดว่าคัดเน้นๆมานะครับเลขเก้านะครับมันชนที่เก้า
อืม เด่นชนเก้าครับผม
ครับ ครับเหมือนงวดที่แล้วชนที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ครับผมก็เอาสูตรเดียวนี่แหละ
สูตรเทียบ
ทีนี้ ทีนี้ผมก็มานั่นเลขวินขึ้นมานะครับ
ครับพ่อ
ครับมันก็จะได้ สองสามสี่
สองสามสี่
เก้าศูนย์หนึ่งครับ
เก้าศูนย์หนึ่ง
ครับในเมื่อมันชนเก้าผมจะจับเฉพาะเลขเก้านะครับ
ครับผม
ครับก็ได้ ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์สองเก้า
ศูนย์สองเก้า
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้า
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสามเก้าหนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสามเก้าหนึ่งสี่เก้า
สองสามเก้า
สองสามเก้า
สี่สองเก้าและสี่สามเก้าครับ
สี่สองเก้า สี่สามเก้า
ครับใช่ครับ
ครับผม
มันจะได้อยู่สิบชุดนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมจะจะเน้นให้เจ็ดชุดนะครับ
ครับพ่อ
ศูนย์สองเก้ากับศูนย์สามเก้า
ศูนย์ สองเก้าศูนย์สามเก้า
หนึ่งสองเก้าหนึ่งสามเก้า
หนึ่งสองเก้าหนึ่งสามเก้า
สองสามเก้า
สองสามเก้า
สี่สองเก้ากับสี่สามเก้าครับ
สี่สองเก้าสี่สามเก้า
ครับ
ครับ นี่แหละครับพี่น้อง สามตัวตรงโต๊ด ลองเบิ่งครับผม ครับ เพื่อได้สามตัวได้อครับพี่น้องเพื่อเข้าสามตัวครับซึ่งก็ หายากอยู่ครับพี่น้องเนาะเลขลาวพัฒนาสามตัวนี่ ครับนานๆจะมาจักเซียนครับผมลองเบิ่ง
ครับเพราะ ครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมมันผมผมมานั่งดูนะครับมันมันชนเลขชนที่เลขหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วพอผมก็มาดูมันมันก็เข้านะครับ ครับมันเข้ามาสองงวดสามงวดแล้ว
ครับพ่อ
แล้ว ผมก็เลยลองดูนะครับลองดู ก็ ก็ลองพิจารณาดูไว้ก่อนก็ได้ครับ
ครับ
หรือว่าตัวละสี่บาทห้าบาทก็ยังพอเล่นได้อยู่ครับ
ใช่ใช่พ่อ
ครับ
สี่บาทห้าบาทก็คุ้มอยู่ครับพี่น้องลองเบิ่ง
ครับ
นี่นะครับ
พอดีมันจังหวะมาเจอเลขเด่นสองตัวนะครับ
ใช่ครับผมมันชนกันอย่างนี้เผื่อ
ครับ
มาครับ ตามสูตร
ครับใช่ครับ มันก็เท่ากับว่า ผมเน้นไปที่สองเก้ากับสามเก้านะครับ
ครับ
ครับมัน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 ก็จะลงที่สองเก้ากับสามเก้า
ครับผม นะครับพี่น้องเนาะเอาลองเบิ้งครับ สิบมิถุนายนหกสิบเจ็ดสามตัวตรงสามตัวโต๊ดครับพี่น้องพ่อชนินลาวพัฒนาเด้อครับผม ครับเอาก็มาเชียร์ก็ขอบคุณพ่อชนินครับผม
ครับ
สิรบกวนพ่อชนินเท่านี้เด้อครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ งวดนี้เพิ่นมีที่เด็ดให้เด้อครับพี่น้องเป็นสามตัว ครับเลขสามตัวแล้วก็เลขวินพร้อมครับผมพี่น้องซี่ก็จะได้ครบเซตเลยครับพี่น้องเนาะทั้งสองตัวเลขวิน เลขสามตัวพ่อชนินครับผม ครับเอาลาวพัฒนาสิบมิถุนายนครับ เด่นสอง สาม สี่ครับผมประกบเก้าศูนย์หนึ่งครับ สูตรสองตัวมาหนึ่งตัวได้แปดกับเก้าได้อครับผมครับ ประกบคู่มีสองเก้าสามเก้าสี่เก้าครับผมพอเน้นสองเก้ากับสามเก้าชนเก้าครับพี่น้องเนาะงวดนี้เด่นเก้า เลขวินมีสอง สาม สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่งครับสอง สาม สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามตัวบน ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สอง สาม เก้า สี่ สอง เก้าและสี่ สาม เก้าครับผม สามตัวเน้นมีสอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สาม เก้าครับ สอง สาม เก้า สี่ สอง เก้าแล้วก็สี่ สาม เก้าครับพี่น้อง ที่แน่ก็คือสองตัวนี่คือสอง เก้ากับสาม เก้าครับผมเน้นๆ เอาถ่ายคลิปนี้ครับผมนำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่สิบมิถุนายนหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ